สวัสดีค่ะ สำหรับ คลิปวันนี้นะคะของเย็นวันนี้นะคะเป็นคลิปที่2นะคะที่แจ็คจะอัปโหลดใน วันนี้นะคะ ก็คือตามตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ลูกค้าต้องการที่จะให้มัดหมี่นะคะเป็นตัวอย่างที่ทางหมู่บ้านแจ็ครับจ้างที่จะมัดตามลายที่ลูกค้าต้องการนะคะ ก็เลย คลิปที่แล้วเนี่ยแจ็คมีเคยเกริ่นไว้ใช่ไหมคะว่าจะมี คนที่บ้านแจ็คสามารถที่จะมัดลายมัดหมี่ได้ตามความต้องการที่ลูกค้าต้องการนะคะ และวันนี้เองตอนเย็นแจ็คก็ได้เข้าไปพูดคุยกับ น้องเขานะคะที่เขา รับจ้างในการทำมัดหมี่เนี้ยค่ะ ว่าเขามีแรงบันดาลใจอย่างไรที่ เขาสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะมัดหมี่ลายของผ้าได้ ตามลายที่สวยงามหรือตามที่ลูกค้าต้องการนะคะเดี๋ยวเรามาฟังดูแล้วก็มาชมดูว่า น้องเขาทำอย่างไรนะคะ
เธอไปจ่อย
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ อย่างที่บอกที่เคยพูดบอกว่าทางบ้านเราอ่ะจะมี ญาติที่ชำนาญงานนะคะในเรื่องของการมัดหมี่ผ้า เสร็จแล้วเนี่ยเราได้มาเจอตัวจริงๆนะคะคือจะถ่ายให้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนที่เก่งในการมัดหมี่แล้วก็รับจ้างในการมัดหมี่อยู่นี่เองนะคะอยู่หมู่บ้านแจ็คเองค่ะ เดี๋ยวดูนะคะตอนนี้กำลังมัดหมี่อยู่เลยนี่ค่ะ กำลังมัดหมี่นะคะ
กดมือว่านี่
จ้ะชดเลย
มันก็มือเป็น
นี่กำลังทำอยู่นะคะ ฝีมือนะคะฝีมือดีมากค่ะ มีตัวอย่างนะคะอันนี้คือตัวอย่างที่เอามาดู นะคะแล้วก็จะมาแกะ
มาแกก็สั่ง
ตามลายที่เขาต้องการนะคะตามที่ลูกค้าอยากได้ค่ะ บางทีก็จะส่งเป็นรูปมาเนาะใช่ไหม คือแค่เอาตัวอย่างมาให้หรือว่า มีตัวอย่างในตามโทรศัพท์นะคะก็จะดูตามโทรศัพท์ บางครั้งก็จะส่งเป็น ตัวอย่างแบบนี้มาให้ค่ะเป็นตัวอย่างแบบนี้มาให้ ซึ่งก็สามารถที่จะแกะได้ค่ะตามนี้เลย นี่ค่ะ ใช่ค่ะคือทำงานมาตลอดนะคะรับจ้างทำมาตลอดดูแบบที่ทำนะคะมีเยอะแยะเลยค่ะนะคะ เยอะมาก นะคะนี่ค่ะคือคนที่มีฝีมือ นะคะในการทำมัดหมี่ ผ้าซิ่นเรานะคะของหมู่บ้านเรา และอีกมีอีกหลายคนนะคะที่ทำงานแบบนี้นะคะ
เจริญนะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะลูกค้าอยากได้ออเดอร์แบบไหนสั่งมาเลยค่ะ
<laughs>
นะคะติดต่อมาได้เลย เยี่ยมเลยค่ะเห็นไหมคะกำลังทำงานอยู่ ทำด้วยย้อมด้วยเนาะ
จ้า
ทำแล้วก็
ย้อมอะไรหมด
ย้อมอะไรหมดทุกอย่างคือทำเป็นลายแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็
สำเร็จแล้ว
ย้อมอีกสีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ลงสีแดงแล้วก็พื้น
ลงสีแดงคือทำตามนี้เลยใช่ไหม
จ้า
ไอมัดนี้นี่ทำตามอันนี้เลยเนาะสีตามนี้เลยใช่ไหมคะ
จะเป็นตัวอย่างนี้ทำตามตัวนี้เลยจ้า จ้า
เยี่ยมค่ะ
อยากได้แบบนี้เราก็ทำแบบนี้ให้เขา
ทำแบบนี้เลยอ๋อแล้วจริงๆอ่ะเรียนรู้มาจากไหนบอกหน่อย
โอ้ตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมเรียนรู้มาจากแม่ใช่ไหมเรียน
ทำตั้งแต่เป็น จ้าเป็น
บรรพบุรุษเลย
บรรพบุรุษตั้งแต่ โอ้บ้านหมู่บ้านเราก็เป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
อ๋อ ใช่เนาะ ตั้งแต่บรรพบุรุษละ
จ้า
ตายายสอนเรามา
จ้า
แล้วก็เรามีความชอบด้วย
จ้า
เนาะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
เราก็อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเป็นอาชีพของเรา
จริงๆเราทอไหมเองด้วยนะใช่ไหม
ทอก็ได้
ทอก็ได้
ทำอะไรก็ได้หมดทีนี้ก็เลยรับจ้างมัด
ทำได้หมดทุกอย่าง ใช่ค่ะ
ไม่มีเวลาทอ
รับจ้างไม่ทันด้วยใช่ไหมออเดอร์มาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
จ้านี่ก็เอามาอีกแล้วนี่
นี่เอามาอีกแล้วนะอยู่ในถุง
จ้า
อ๋อลูกค้าเอาออเดอร์มาตลอดนะไม่มีแรงทำค่ะ
โอ้ยไม่มีแต่แรงจะทำ <laughs>
โอ้ย
นั่งทำจนไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนเลยเร่งงานเร่งค่ะเยอะมากค่ะ
เร่ง เร่งให้เขา
นี่นะคะหมายถึงอาจารย์สำหรับรุ่นต่อไปนะคะจริงๆค่ะคืออาจารย์ได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูออเดอร์นะคะออเดอร์มาอีกแล้วค่ะ
อืม
นี่ค่ะออเดอร์ที่ลูกค้าเอามาอีกแล้วคือตอนนี้ทำไม่หวาดไม่ไหว
ซึ่งจะสั่งจะเซดะตุแบบ
เขาเอาไหมมาให้เลยใช่ไหม
จะแล้วเขาก็ต้องการแบบไหนเขาจะเขียนมาแล้วเขาจะเอาแบบมาให้
อ๋อค่ะนี่ออเดอร์มานะคะ
จ้ะ
เขาจะมีมาให้ว่าออเดอร์ของแม่จอยนะคะ สิงห์บวกนางรำหนึ่งหัวเห็นไหมคะ แล้วก็นางรำกุหลาบหนึ่งหัว
อืม
แล้วก็ ต้นช้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรายละเอียดจะมาในนี้แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะส่งไลน์มาให้เราดู
จ้ะเขาจะเอาแบบมาให้เราดูเขาต้องการแบบไหน
อีกทีหนึ่งใช่ไหม อ๋อ
มาเยื่องมันมือเยื่องก็เธอมันต้องมีแบบ เราก็จำทุกอย่างไม่ได้น่ะ
อ๋อ จ้ะเราจำทุกอย่างไม่ได้
เดี๋ยวคนนั้นก็ต้องการแบบนั้นคนนี้ก็ต้องการอย่าง คนละอย่างไง
อืมใช่เราก็ต้องมีรายละเอียดจากเขาให้แน่ชัดเนาะ
เออ จ้าเขาก็ต้องเอาแบบมาให้เราดูเราก็แกะตามนั่นแหละ
ถึงจะจำได้ เก่งมากเก่งจริงๆ
ทั้งช้างทั้งกวางทั้งอะไรแหละ
โอ้ ทั้งช้างทั้งกวางทั้ง
อืมสัตว์ทุกชนิดเลย
ทุกอย่างนี่เห็นไหมคะออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหวมีทั้งสีย้อมไหมมาให้ด้วยค่ะ
<laughs>
เนี่ยค่ะสีย้อมไหมเอามาให้ด้วยค่ะ
เนี่ย เนี่ยอันนู้นเราดังนู้นก็รู้เฮยแบบแกะรู้เฮยแต่บ้านเลียด
เหรออ๋อ
អា កាត់ចេញហើយ គាត់នឹងចា
มีทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูค่ะ มีทำเสร็จแล้วค่ะ
จะมีไอ้ตี ยังจ้า
จ้ะ
นี่อันนี้ก็នៅออเดอร์
นี่ออเดอร์อีก ดูนะคะ มีออเดอร์
เนี่ยนี่រួចហើយគឺថ្ងៃ នេះសិងតែ បានលៀប
เยอะแยะเลย อ๋อ อันนี้เป็นลายสิงห์นะคะทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ចា
ที่เตรียมจะส่งให้ลูกค้าใช่ไหม
ចា ចា
อ๋อ เลียนมือบันเต็กเมื่อเดี๋ยวจะให้กางดูสักหน่อยนะคะว่า
ไม่ได้กลาง
เป็นยังไง
มือมันเจี๊ยเต้บ่มันกลางนั่นเนาะ
ค่ะ จ้ะจ้ะคือดูไม่ชัดนะคะ แต่ต้องกางดูอีกทีนึง แต่ว่าเข้าใจแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นรูปสิงห์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
รูปแบบนี้แหละ
ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้คือทำเสร็จไปแล้วอะค่ะทำเสร็จไปแล้วหัวหนึ่งเนี่ยค่ะ
นี่เสร็จแล้ว จ้า
อันนี้หมายถึงหนึ่งผืนเนาะ
จ้าพื้นหนึ่งพื้น
หนึ่งผืนเลยใช่ไหมคะ ที่จะเอาทอเป็นหนึ่งผืน
นี่ จ้าเดี๋ยวเขาเอาไปโทนี่เสร็จแล้ว
เสร็จละ โอเค
จ้า
และนี่ก็คือออเดอร์มาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นางรำสิงห์2ผืน ช้างกวางดอกกุหลาบ2ผืน ช้างนางรำนะคะ1ผืน นี่คือออเดอร์จริงๆเลยค่ะ
จ้า
ถึงบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะหมู่บ้านแจ็คเป็นหมู่บ้านผ้าไหมโดยเฉพาะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ทางหมู่บ้านอื่นเขาก็จะทราบใช่ไหมคะว่าหมู่บ้านเราน่ะเป็นหมู่บ้านที่ทำผ้าไหม แล้วก็สามารถที่จะมัดหมี่ลายอะไรก็ได้ เขาก็เลยเอาออเดอร์เนี่ยมาให้ทางเราทำ โดยจริงๆแล้วอาจารย์ก็อยู่บ้านที่นี่แหละนะ <laughs> นะคะ แต่ก็คือเพียงแต่เราไม่ได้นำโชว์ค่ะ ว่าจริงๆแล้วหมู่บ้านเราก็สามารถที่จะทำผ้าไหมได้สวยงามเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนที่ทำจริงๆแล้วก็อยู่ที่บ้านของเราเหมือนกันเนี่ยค่ะ นะคะ สวยงามมากเลย สวยงามมากนะคะ นี่เริ่มแล้วค่ะ เริ่มอย่างที่บอกอันนี้เริ่มมัดต่อไปแล้วนะคะ เริ่ม
ลงรูปลง
ผืนต่อไปลงรูปแล้วค่ะ ลงรูปแล้ว
เป็นรูปร่างหรอกกำลังเป็น
ยังไม่เป็นกำลังเริ่มค่ะกำลังเริ่มแต่ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้หนึ่งมัดผ่านไปแล้วค่ะ
เป็นสิงห์ จ้า
นะคะ มีอีกหลายอย่างค่ะ ที่แจ็คอยากจะให้เห็นนะคะ มีหลายอย่างแต่ว่าเดี๋ยวเรามารอชมสำหรับคลิปต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแจ็คก็จะนำเสนอเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านผู้ชม นะคะ สวัสดีค่ะ